สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับน้ำอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องสารคดีบ้านนานะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมการ ขยายเชื้อนะครับ ต่อเชื้อนะครับเป็นเชื้อสดนะครับ อันนี้ก็คือหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ก็คือเชื้อราดีนะครับ เชื้อราที่เป็นประโยชน์ต่อพืชนะครับท่านผู้ชมก็สามารถป้องกัน โรครากเน่าโคนเน่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรคแอนแทรคโนสโรคใบจุดใบไหม้โรคจุดสนิม กับใบแห้งนะครับต่างๆนะครับ ใช้ได้กับ พืช ทุกๆชนิดเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ไม่ว่าจะเป็นการ คลุกเมล็ดแช่เมล็ดหรือว่าท่อนพันธุ์ต่างๆนะครับ ใช้ได้ เกือบ ทั้งหมดนะครับกับพืชนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้นะครับพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมการทำเชื้อสดนะครับ อย่างแรกก็คือ ใช้ข้าวนะครับ ข้าวเจ้าเป็นข้าวเจ้านะครับท่านผู้ชม ใช้ในอัตราส่วนนะครับ2 ต่อ 1นะครับ ก็คือข้าวนะครับ2ส่วนนะครับ ก็คือ ใช้ข้าวอย่างแบบนี้เลยนะครับ ก็คือ ข้าว2ถ้วย2ถ้วยนะครับ2กระบะ2กระแบะ <laughs> ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็จะทุลักทุเลนิดนึงนะครับ อันนี้ผม อัดคลิปกับเสียงแยกกันนะครับท่านผู้ชม ก็จะ แบบ ช้าๆนิดนึงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้าว2ส่วนน้ำอีก1ส่วนนะครับ ก็คือ น้ำ1ส่วนก็คือประมาณนี้ น้ำ1ถ้วย ข้าว2ถ้วยพูดง่ายๆเลยนะครับท่านผู้ชม เรียบร้อยนะครับ มันก็จะ ไม่สุกมากนะครับ พอดีแบบ ยังเป็นเม็ดกรุบๆนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าถ้า เป็นเม็ดแข็งก็ จะ แบบ เชื้อมันจะเป็นเละๆนะครับท่านผู้ชม โอเค ได้ข้าวเรียบร้อยนะครับ ก็ตัดมาตอนข้าวสุกเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเม็ดข้าวนะครับยังเป็นเม็ดๆอยู่นะครับ ยังไม่ แบบแฉะมากนะครับ ถ้าแฉะเดี๋ยว มันจะแบบเหมือนจะเน่านะครับท่านผู้ชม เชื้อเขาจะแบบ เละๆ <laughs> มันจะคล้ายเน่านะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ตักใส่ถุงใสนะครับท่านผู้ชม ถุงแกงเรานี่แหละครับท่านผู้ชม ถุงใส่แกงเรานี่แหละ แต่ผมใช้เป็นขนาดใหญ่ขึ้นมานะครับท่านผู้ชม ก็ตักใส่ขณะที่ร้อนๆเลยนะครับ เพื่อเป็นการ ฆ่าเชื้อในถุงของเราด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้เลย ตักใส่ถุงนะครับ พอประมาณพอประมาณ จะเห็นได้ว่าข้าวยังเป็นเม็ดๆอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็คือเพื่อให้เชื้อเดินดีก็ต้องแบบนี้เลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ก็พับปากถุงไว้ แล้วก็วางทิ้งไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมเพื่อให้ข้าวเย็นลงนะครับ เพื่อให้ข้าวเขาได้ เย็นลงนะครับ ผมทำได้ทั้งหมดประมาณ3ถุง นะครับ3ถุงประมาณนี้เลย เพราะว่าใช้หม้อหุงข้าวหม้อเล็กนะครับท่านผู้ชม สามารถใช้ได้ ทำได้ทีละเยอะๆก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ประมาณนี้ ก็เอาหลังมือทดสอบดูนะครับเพราะว่า ถ้ายังร้อนมากเดี๋ยวเชื้อเขาจะตายนะครับ ก็ประมาณนี้ หลังมือเรารู้สึกว่าไม่ร้อนแล้วอุ่นแล้วนะครับ ก็ เหยาะเชื้อได้เลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้หนังยาง เอาไว้มัดนะครับ มัดตอนเหยาะเชื้อเสร็จแล้วนะครับ เหยาะเชื้อว่าซั่น <laughs> ก็ เดี๋ยวทำการ เหยาะกันเลยนะครับ เหยาะเชื้อ ก็กะๆเอานะครับ ประมาณ 3-4 เหยาะ 5 เหยาะเนี่ยครับ ก็ประมาณนี้ เปิดขวดนะครับ โอ้ อันนี้ จวกจากเหลือเกิน ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ไม่ได้ เหยาะเทใส่เยอะนะครับ เพราะว่าเชื้อเขายังจะเดินลามเต็ม ข้าวสวยของเรานะครับ ก็ประมาณนี้ มัดปากถุง อันนี้ก็ไม่ได้ทำนานแล้วนะครับ ตั้งแต่เรียนอยู่ม.เกษตรสกลนะครับ ก็ เรียนจบมาก็เพิ่งได้เริ่มทำใหม่นี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีติดๆขัดๆบ้างนะครับท่านผู้ชม ที่จริงไม่จำเป็นต้องเป็นข้าวเจ้าก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ข้าวเหนียวก็ได้เด้อ ข้าวเหนียวก็ได้นะครับ ที่จริงใส่เยอะๆกว่านี้ก็ได้นะครับท่านผู้ชม แต่ประหยัดประหยัดนะครับ เพราะว่าสุดท้ายเชื้อเขาต้องเดินเต็มข้าวอยู่ดีนะครับ ก็มัด ปากถุงให้ แน่นๆนะครับท่านผู้ชม ก็ขยำขยำ ขยำเพื่อให้แบบเชื้อเขา ทั่วนะครับทั่วข้าวทั่วเมล็ดข้าว ก็จะช้าๆหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับก็ อดเอาอดเอา <laughs> ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่านี่ก็เพิ่ง ได้เริ่มทำใหม่ <laughs> ห่างหายไปนานนะครับตั้งแต่ สมัยเรียนนะครับก็ผ่านมา ปีแล้วนะครับปีกว่าแล้ว เรียนจบมา ก็เอาความรู้ที่ อาจารย์สอนนะครับมา ใช้นะครับ ก็ขยำขยำนะครับขยำให้ ทั่วๆเลยนะครับท่านผู้ชม ขยำให้ทั่วๆเลย ต่อไปก็ จะใช้เข็มนะครับเจาะรูตรงแบบรอบๆตรงปากถุงนะครับเพื่อให้อากาศเข้านะครับเพื่อให้เชื้อราตัวนี้นะครับเป็นเชื้อราที่ใช้ออกซิเจนในการเจริญเติบโตนะครับท่านผู้ชม ก็เจาะเข้าไปนะครับที่ใช้เข็มเพราะว่ามันรูเล็กนะครับถ้ารูใหญ่เกินไปเชื้อโรคตัวอื่นอาจจะเข้าไปทำให้ข้าวเน่าได้นะครับท่านผู้ชม ทำให้ เชื้อราตัวนี้ไม่เดินดีนะครับ ก็เจาะไปนะครับประมาณ 10-20 รูนะครับ 15-20 รู ก็ว่ากันไปนะครับ ประมาณนี้ถ้าเจาะเยอะเดี๋ยว เชื้อราตัวอื่นนะครับ เข้าไปได้นะครับเดี๋ยวทำให้ข้าวเน่านะครับ เจาะไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม เพื่อให้อากาศออกซิเจนเข้าไปนะครับประมาณนี้ ก็ปิดขวดเชื้อหัวเชื้อเป็นที่เรียบร้อยอย่าลืมเก็บไว้ในตู้เย็นด้วยนะครับท่านผู้ชม เจ้าหัวเชื้อตัวนี้ เก็บไว้ในตู้เย็นด้วยนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ได้ ถือว่า อยู่ได้นานอยู่นะครับท่านผู้ชม ก็เอามาพักไว้นะครับพักเชื้อไว้นะครับ พักเชื้อไว้ แล้วก็วางให้เป็นแบนๆนะครับเพื่อให้เชื้อเขาเดินได้ดี เพื่อไม่ให้เมล็ดข้าวทับกันนะครับเดี๋ยวความชื้นจะเยอะเกินไป เอาไว้ในตู้กับข้าวก็ได้นะครับท่านผู้ชมตู้กับข้าวที่บ้านก็ได้อันนี้ผม วางไว้ใน ข้างบ้านตะแกรงเป็นชั้นวางต้นไม้นะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับไม่ได้ตากแดดเด้ออันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ ครับท่านผู้ชมหลังจากที่ ผ่านมา 3 วันนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเชื้อเขาเริ่มนะครับขยาย เริ่มเยอะขึ้นมานะครับ เริ่มเต็ม เมล็ด ข้าวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็มาขยำขยำนะครับ ให้เชื้อเขาเดินได้ เรื่อยๆนะครับ ให้สปอร์เขาแตกไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ขยำขยำแล้วก็พลิกกลับด้านด้วยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าจะเห็นได้ว่า ตรงด้านบนถุงนะครับ มันจะมีน้ำอยู่นะครับ ก็พลิกกลับด้านนะครับ พลิกกลับเพื่อให้เชื้อ เดินได้ดีขึ้นนะครับ ก็ทำทุกถุงนะครับจนครบ 7 วันนะครับท่านผู้ชม อันนี้ผ่านมา 3 วันก็ประมาณนี้นะครับ 2-3 วันนะครับ ก็กลับด้านครั้งหนึ่งนะครับ จนครบ 7 วันนะครับ ก็น่าจะได้กลับประมาณ ครั้ง 2 ครั้งนี่แหละครับท่านผู้ชม อันนี้ 3 วันแป๊บเดียวนะครับ แป๊บเดียวก็เชื้อก็เดินจะเต็มถุงแล้วนะครับ แล้วก็พลิกกลับด้านนะครับท่านผู้ชม ขยำขยำแล้วก็พลิกกลับด้านนะครับ จะเห็นได้ว่าน้ำด้านบนนะครับที่มันระเหยขึ้นมา จะเกาะตรง ถุงนะครับ เยอะมากนะครับ เราก็เลยต้องมาพลิกกลับด้านนะครับ แล้วก็ขยำขยำเพื่อให้เมล็ดนะครับ ข้าวแตก ตัวออกนะครับ เพื่อให้เชื้อเดินดีนะครับท่านผู้ชม ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม อย่าลืมกลับด้านกันด้วยนะครับ เพื่อให้เชื้อเดินดีนะครับ ครับท่านผู้ชมก็ครบ 7 วันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หลังจากที่เรา กลับก็คือข้าวขยำนะครับ ขยำข้าว ขยำให้เชื้อเขาทั่วๆนะครับ 2 วัน ถึง 3 วันนะครับที่ ขยำ ก่อนหน้านี้นะครับท่านผู้ชมก็ครบ 1 อาทิตย์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เชื้อก็จะเริ่มเดินดีนะครับ แบบนี้ เชื้อเดินดีแล้วนะครับ สีเขียวเต็มที่เลยนะครับ อันนี้ก็คือเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ไตรโคเดอร์มานะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับก็จะพาท่านผู้ชมนะครับไป กรองเอาเชื้อนะครับ กรองเอาเชื้อออกจากเม็ดข้าวนะครับ กรองเอาเชื้อออกจากเม็ดข้าวเพื่อเอาไปรดต้นไม้นะครับท่านผู้ชม หรือว่ารด วัสดุปลูกของเรานะครับ หรือว่ารองก้นหลุมก็ได้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะไปกรองเอาเชื้อออกกันเลยนะครับท่านผู้ชม โอเคครับ ไปกันเลย ครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ มา ทำการกรองเอา เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ มาผสมกับน้ำนะครับ อันนี้นะครับ เป็นเชื้อสดนะครับเขาเรียกว่าเชื้อสดนะครับ ไม่ใช่หัวเชื้อนะครับ แต่เราก็เอาไปขยายต่อได้นะครับ เอาอันนี้ไป คลุกใส่ข้าวต่อได้นะครับ แต่ อาจจะไม่ได้เชื้อเยอะแบบใช้หัวเชื้อนะครับ อันนี้ก็คือต่อได้อยู่นะครับท่านผู้ชม ก็นะครับ อันนี้นะครับ1ขีดนะครับ1ขีด ใช้ได้ น้ำ ประมาณ 20 ลิตรนะครับท่านผู้ชมครับ1ขีด อันนี้ผมชั่งดูประมาณ 2 ขีดนะครับท่านผู้ชมก็น้ำประมาณ 40 ลิตร ก็ประมาณถังนี้ แต่ไม่เต็มนะครับ ถังนี้เต็มประมาณ 50 ลิตรหรือเปล่าประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวแกะปากถุงออกเลยนะครับ แล้วก็กรองลงไปในนี้เลยนะ เพราะว่าเราจะเอาไปรดต้นไม้อยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ก็มีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม ก็แนะนำกันได้นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งลองทำนะครับ ลองทำ ตอนอยู่มหาลัยก็ได้อยู่ครับ ได้ทำอยู่นะครับ แต่ก็วางมือไปสักพักนะครับ อันนี้ก็เอาให้หมด เอาน้ำใส่ในถุงด้วยนะครับ เรากรองเอาส่วนที่เป็นเชื้อราที่สีเขียวๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ เอาข้าวนี้ออกไป ข้าวนี้ก็เอาไป ไว้ในโคนต้นไม้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะ เอาน้ำนะครับ ไล่ ตัวนี้ออก กรองเอาเฉพาะส่วนเชื้อที่เป็นสีเขียวๆนะครับท่านผู้ชม อุ้ย ร่วงร่วงร่วง ผมว่า เอาแบบนี้ดีกว่า ลงมาเลย นี่ น่าจะง่ายกว่าเนาะท่านผู้ชม กรองเอาจนข้าวเป็นสีขาวนะครับท่านผู้ชม ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ยังออกไม่หมดนะครับ สามารถ เอาจนแบบข้าวขาวเลยก็ได้นะครับ เพราะว่ามันยังมีเชื้อที่ติดอยู่เขียวๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ข้าวอันนี้ครับก็เอาไป ใส่โคนต้นไม้ได้นะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆก็ได้เด้อ ประมาณนี้นะครับ น้ำนะครับน้ำ อันนี้ก็ เอาบัวรดได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับน้ำจะเป็นสีเขียวๆแบบนี้เลย เพราะว่าเรากรองเอาเชื้อเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เราลดได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ลดพืชได้เลยนะครับ ลดต้นไม้ ในสวนเราได้เลยนะครับ ลดตรงโคนต้น ลดใบ ถ้าจะให้เขาจับใบก็ใส่ สารจับใบด้วยนะครับ สารจับใบ อันนี้ผมลดทั่วๆไปเลยนะครับ ลด โคนต้นทั่วๆไปนะครับ กันรากเน่าโคนเน่านะครับ เพราะว่าเชื้อราตัวนี้นะครับ เป็นเชื้อราดีเนาะ ไปกำจัดพวก โรคเน่านะครับ เชื้อราที่ ทำให้พืชนะครับ ตายนะครับ พวกเชื้อราที่ทำให้เกิดโรคนะครับท่านผู้ชม ก็ลดทั่วๆไปเลยนะครับ หรือว่าเราจะลด ดินที่ปลูกพืชก็ได้นะครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่เราจะทำการปลูกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วัสดุปลูกของเรา ก็ลดให้ทั่วๆเลยนะครับ ลดได้เลยนะครับ ก่อนปลูก ก็ลดได้นะครับ ก็จะ เข้าไปในวัสดุปลูกของเรานะครับ เชื้อตัวนี้ก็ แฝงตัวเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นการป้องกัน รากเน่าโคนเน่าอย่างหนึ่งนะครับ ที่จริงเขาป้องกันได้ เยอะอยู่นะครับ ป้องกันได้ หลายอย่างอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรากเน่าโคนเน่านะครับ โรคใบไหม้ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับ ขึ้นฉลากใน ขวดหัวเชื้อให้ดูเลยนะครับ ตรงนี้ ดึง ครับนอกจากเอาไปรดที่โคนต้นไม้รดใบแล้วก็รดวัสดุปลูกแล้วนะครับก็สามารถนะครับ เอา ไปแช่นะครับเอาเมล็ดพืชไปแช่นะครับคลุกนะครับ แช่หรืออะไรก็ได้นะครับประมาณนี้ ก็สามารถนะครับช่วยให้นะครับ เจ้าพืชนี้นะครับ มีคล้ายๆมีภูมิคุ้มกันในตัวแล้วนะครับก็คือเจ้าเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่ครับจะ ช่วยกำจัดพวก การเน่าเชื้อราต่างๆนะครับที่เป็นเชื้อราก่อโรคนะครับเชื้อราก่อโรคต่างๆนะครับท่านผู้ชม ก็สามารถเอาไปคลุกแล้วก็เอาไปแช่ได้นะครับเหมือนฤดูการทำนานะครับเราก็เอาเมล็ดข้าวเรานะครับที่ก่อนหว่านกล้าก่อนปลูกกล้านะครับ ก่อนตกกล้าเขาเรียกตกกล้าเนาะก่อนตกกล้านะครับก็ เอาไปแช่ก่อนตกกล้าได้นะครับท่านผู้ชม มันจะช่วยใน แบบรากออกมาแล้วนะครับเจ้าตัวเชื้อราไตรโคเดอร์มานี่นะครับเขาจะทำให้แบบรากพืชนะครับแบบ ฟูๆแบบเต็มๆแน่นๆนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือรากเขาจะเยอะมากนะครับ ช่วยให้รากเดินดีพูดง่ายๆเลยช่วยให้รากพืชเดินดีนะครับตอนนี้ เราก็เอาไปแช่ได้เลยนะครับคลุก หรือแช่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่ผมแนะนำแช่ดีกว่านะครับเอาน้ำที่ผมกรองเอาเชื้อราเมื่อกี้ก็สามารถเอา ทั้งกระสอบนะครับลงไปแช่ได้เลยนะครับท่านผู้ชมถ้าเป็นการตกกล้าเนาะหรือว่าเมล็ดพืชต่างๆก็ได้นะครับท่านผู้ชม ผมอาจจะพูดแบบ อาจจะงงๆนิดนึงนะครับท่านผู้ชมก็สามารถติชมได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ใต้คลิปเลยนะครับคอมเมนต์ติชมกันได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับตั้งแต่ ต้นจนถึงการใช้งานนะครับตั้งแต่การขยายเชื้อจนถึงการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ สามารถติชมกันได้นะครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ ขยายเชื้อนะครับไตรโคเดอร์มา จนถึงการใช้งานนะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับไม่เข้าใจตรงไหนนะครับสามารถคอมเมนต์สอบถามได้เลยนะครับ ก็ติชมกันได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับใต้คอมเมนต์เลยใต้คลิปนี้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมใช้เป็นหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับอันนี้เป็นของ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์วิทยาเขตกำแพงแสนนะครับจังหวัดนครปฐมนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เป็น หัวเชื้อนะครับเป็นประมาณนี้เป็นผงๆก็เดี๋ยว ผมจะ ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับเผื่อท่านผู้ชมอยากแบบ ให้เข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ป้องกันโรคเน่าโคนเน่าต่างๆนะครับ พวกแอนแทรคโนสจุดราสนิมกับใบไหม้นะครับ ใช้ได้กับพืชทุกชนิดนะครับท่านผู้ชมวิธีใช้ก็ ตั้งแต่ต้นคลิปเลยนะครับคร่าวๆนะครับ ผมก็ อาจจะไม่ได้แบบ ละเอียดมากนะครับท่านผู้ชมก็เอาไปทำตามกันได้นะครับ ก็คือ ได้ผลเหมือนกันนะครับ ก็คือได้ผลเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับก็ เหมือนที่บอกเลยนะครับคลุกเมล็ดนะครับ แช่เมล็ด หรือว่าท่อนพันธุ์หัวพันธุ์ ต่างๆนะครับ ใช้ ผสมปุ๋ยต่างๆนะครับ แล้วก็ดินนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับเชื้อไตรโคเดอร์มานะครับ ประมาณนี้เลย อันนี้หัวเชื้อ อันนี้ เขาเรียกว่าเชื้อสดนะครับท่านผู้ชม ก็ที่ เหยาะใส่ตอนต้นคลิปนะครับ ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ 7 วันนะครับ ได้ประมาณนี้ 2-3 วันก็ขยำขยำนะครับ ขยำให้เชื้อเขา เข้ากันได้ดีนะครับ กับเจ้าตัวเมล็ด ข้าวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถือว่าได้ผลนะครับท่านผู้ชมก็ สามารถเอาไปทำตามได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับทำตามได้เลยนะครับ เพื่อเป็นประโยชน์เนาะ เป็นประโยชน์กับเรานะครับ แล้วก็ต้นพืชของเราจะได้สวยงามนะครับ รากเดินดีแน่นอนนะครับ ใช้เจ้าตัว เชื้อไตรโคเดอร์มานี้นะครับ รากเขาจะ แบบเยอะเป็นพิเศษนะครับ ถ้าใส่ลงไปนะครับ เพราะว่า เชื้อตัวนี้นะครับจะช่วยใน ให้ระบบรากนะครับท่านผู้ชมระบบรากนะครับ หาอาหารได้สบายมากนะครับ ไม่ต้องกลัวเชื้อราต่างๆ มารบกวนนะครับ เชื้อราที่ ทำให้เกิดโรคนะครับ มารบกวนได้นะครับ เจ้าตัวนี้เอาอยู่นะครับท่านผู้ชมเอาอยู่ ฉีดพ่นได้ทุกส่วนของพืชนะครับรด ต้นพืชนะครับ ผสมน้ำเหมือนที่ผมทำ รดได้ทุกส่วนของพืชเลยนะครับท่านผู้ชม ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะยาวนะครับ พูดเยอะเดี๋ยวยาว <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสามารถติชมได้เลยนะครับ คอมเมนต์กันใต้คลิปเข้ามาได้เลยนะครับ อยากดูคลิปแบบไหนนะครับ อยากดูต้นพืชต้นอะไรนะครับ ถ้าผม มีนะครับผมก็จะรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูเรื่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขยายพันธุ์ต่างๆนะครับ ถ้าต้นไหนพร้อมขยายพันธุ์ผมก็ ถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับช่องสารคดีบ้านนานะครับ เพื่อเป็น กำลังใจให้ ผมทำคลิป ใหม่ๆ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ต่อเชื้อนะครับ การขยายเชื้อโดย การทำเชื้อสดนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ สามารถติชมกันได้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ช่องสารคดีบ้านนานะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ